สวัสดีเช้าวันใหม่ทุกคนนี่ อีกวันหนึ่งแล้วนะครับ
เออถ่ายวิดีโอให้เจ๊ดิ
<laughs>
เขาเลยไม่ได้โอ้ยกันท้องอ่ะ
อ่า สวัสดีครับเนาะตอนนี้ยายก็เลิกเกมอ่ะก็เลย มาตะแควเนาะตอนนี้เลยตอนตะแควว่าเซตี้ไอ้ว้าไอ้แก ไอ้แจไอ้
อ่าสุดยอดอ่ะ
อ่าอะไรเบ้
ท่านเนี่ยประกาศชุดแล้วป่วยแล้ว
เจเลย
เฮ้ย
อ่าเธอมาแคว
แกท่านเนี่ยประกาศแกกินเหรอ
ไม่แม่ไม่แม่
เอาเถอะแก
แล้วก็
เอาเถอะแกแต่
ไอ้ตะแควมาตะแควเลยไม่ลากโลตอนนี้เนาะเลยเลยไม่ลากโลเออมาหาไปเลยแม่ต้อเลยกากโลตอนนี้ไปเลยเลยแม่ เอาไปแม่ลากโลโอเคนี่
โย่
เฮ้ยบัสโบรโบรโย มองสิครับมองมอง
เว้ยเนี่ยแหวนตอนนี้ดิ
กากาจ้ากากาจ้ากากาจ้า กากาจ้าเมียกอกากาจ้าเมียกอ แล้วแล้ว bro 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 นี่เย่
ไม่ซาเซตี้
เอ้ยไปเอาคอร์ซาลีหน่อยเล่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 แม่ลากเลหน่อยเลยคันนี้
แกชละสาวหน่อไปละ
โอ้เลยแม่ลากเลมาไปเอาขอบโคลซา
อ่า
เอ้เอาขอบโคลซาเลยหน่อยพ่ออีกมือเต็มเลย
อ๋อ
ขอบคุณเอ้ยมาไกลแต่เดี๋ยวแล้วล็อกกี้ก็ด้วยเนาะ
ก็ดีป่วยนะป่วยฮ่า
ล็อกกี้เลย
ไปยันโห้ยนี่กว่าป่วยนะป่วย
ได้ไงบ้าอะไรแหละ อย่าดูไกลไม่ดู ไกลเลยก็แต่เดี๋ยวว่ามันไกลมันไกลเดี๋ยวเนาะล็อกกี้เนี่ยดอดูเนี่ยเขาได้เสือฉี่ว่าเราการล็อกกี้เนี่ย
ไปเยอะไปแล้ว
แต่ชีเล็ก
จิบมาอะไรกูละ
แต่ถ้าคนหนึ่งแล้ว
ว่ามันไกลเลยเลยอีอีอ๋อ
เราก็มาเลยพูดดีไอ
นี่เลยค่ะไปเดียวตัวนอนเนาะ ครับไปเดียวตัวนี้แล้วแต่เรากลาง
นี่ยอดลาบีโบเหรอ
ลีลาลีลา อ่านี่สกลา ไปให้ตื่นหรือไม่หลักเลยนะคะเนี่ยไม่หลักเลยว้า อืม เต็มมากว่าเด็ตอนนี้มา กินจะเล่นอ่ะเล่น เดี๋ยวตาก็กับย่าหน่อย เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
สโลโมชัยนะ
ยังไงเลยบ้านแล้วเนาะ แล้วก็ล้อซอคา
ก็เลยไปแล้ว
แล้วก็ล้อซอคาล้อนี่ ไปแล้วไปปลา ล้อซอคาวีเราเดปลาหาเลที่กลาบุ กันนะ
กันนะอยู่ไม่ดี
เราตื่นแล้วใช่อะ บาซาคาวิลีเนาะบาซาคาวิลีเนาะบักอะไรเนาะ เอ๊ะจานนะ อาจารย์ อ่า เอาปกติแล้วเนาะนะเอ๊ะเนี่ยใจด้วยเออเออที่ยันเล่ยคุย แล้วมาปุ๊บปั๊บถอนเนาะเจ๋นะ ถอยมาเลยมาที่
เอาไว้ฮะ มาช่วยคนอีบ่ เออ
รู้เลยว่า เราก็น้ำมือเนาะน้ำมือเนาะได้
อะไร
อะรู้อะไรเหรอเจ๊แหละ
啊，这这这我。
เฮ้ย
我发我。要我这个头条去，哎，听了没有？哎，那我发家里多了的话了。
มามาซื้อไป คือไม่มึงนอนกับกลิ้งว่าซื้อว่าไอ้จานนายว่าดิเออ อ๋อกลิ้งเด้ออ๋อเดินหน้าวิดีโอน่ะ
นั่นดูแบบวิดีโอมันไม่รู้
ฮะ เออ เฮ้ย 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 มือต่อ อ่าแค่แต่ไปทอดเดบุรีนะแต่ไปทอดเดบุรีเดี๋ยวโอ้ยมา โอ้ย โอ้โบยโอ้โบยโอ้ซา ที่เลยหาดูมันก็นอนแล้วกัน ที่มึงนอนกันยัง มาจ้าพี่ มึงนอนกันมึงนอนเลยมึงนอนเลย
โอ้โหซ่า
<laughs>
那个关系的有地方带他
โอ้ยโอ้ยเลยโอ้ยเลย รอแล้ว YouTube กูล่ะ
เนี่ยมาเลยแล้วยูทูบบุรีก็ใช่ดูว่าอย่างนี้ เราพูดว่า
เราไปจ้างก็รอแล้วแหละเนี่ย
มีขนมไหมมีบริบริจาคไหม
เบียร์
มีขนมไม่กินเนี่ย
ไอ้เหลือ ไอ้เหลือ ภาษาบูภาษาโอเลโอเลเนี่ย
อ่ะเพิ่มอ่ะ
ไปเที่ยวเลยไปเที่ยวเลยโอ้ อ่าไปเที่ยวเลยมาเดินตัวไปแล้ววะเนี่ย
ฝากติดตามนะคะฝากติดตาม LAVA พาลุยด้วยนะคะ
เตะแล้วบอกกันยอใครมาแล้วบอกกันเตะแล้วบอกกันยอ
ติดตามพลวาใช่เนาะ
แล้วก็ได้บุรี เลยชินอ
ก็ตอนนี้เนี่ยเราที่เรา
ไวรุชินอบุยเลยไวรุชินอบุย
บ้านแหละ
เรายูทูบอะไรเนี่ย
ไวรุชินอบุยแค่ละ
พาลุยไหมวันนี้
ลุยไงเนี่ยเออ
ลุยใช่ไหม โอเค
ลุย
เดี๋ยวกูอันนี้ให้
เตะแล้วบอกกันยอละแต่ละ
คระเยเอ็นอะโดโดเนาะ
สวัสดีครับมาลาดา มาลาดา
น้องไม่จะทีนี้ยังแต่เฮ็ดละเล่น
มาลาดา มาลาดา
ว้าเก๊ก
เรื่องร้อนมีเรื่องแต่ไม่ยาละ
มาแม่ดอยเด้อ
ยังมีเรื่องตีสองตีสองครึ่งเลย
ตีสักคือว่าอุตระ
ย้อนนี่เลย เปิดจีละเลยโอ้แต่เปิดจีละเลยจีจ้าเปิดจีละเลย มาเลยจอดนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจอดเดี๋ยวนี้ กูมากูมา มอร์กามอร์กามอร์กา อ่ะก็มีเลยปะก็มีเลยเนาะแล้วพี่เนาะก็มีเลยพี่ฮะเนี่ยว้าโอเคก็ใหญ่ปะปะปะตาพูดปลอ โอเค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  เออ เฮ้ย bro น้องมีมั้ยนะ bro อ๋อมีไว้อ๋อมีไว้อ่าอ่า วิเนี่ย อ่าเนาะอ่า อ่ะ bro อ๋อมีแล้ว bro ก่อน อ่ะมีตามโม โอ้มีตามโม โอ้มีตามโม ป่าเดินตามกี่ยกว่าก็จะพูดอะไรจะแล้วอ่าปุ้ย โอเค โอเคโอเคปอมีลีหน่อยว่าปอมีเซใหม่ตอนแรงๆก็ได้ตั้งแต่นี่มามาเอาอย่าพอที่เอา อืมใช่มือนอนเดียวเลยเสียแล้วอะไรเนี่ย แกมันนี่มามาเลย ไม่วิลลี่ปกอกู้หน่อยโก้ปกอะไรกู้แล้วค่ะ
มาดูตอนนี้
เดี๋ยววิลลี่ปากาเลยที่บ้านมีน้องไปหรอ
กู้หน่อย ฮะ เออมาออม
เออมาแล้วมอ
เวลาพอกู้เวลาอ้อมนี่
มาแม่ละกูอ่ะ ฮัลโหล
แล้วแป๊บ
นี่ก็คือแม่ละค่ะ
แล้วแบบ
เอาวิมา
ป้าเตอล่ะ
ป้าเตอหรอ
เออดิจ้า
เนี่ยเดือตัวเลยจันน่ะ
อีอี เนี่ยเดี๋ยวตัวแบบว่าเลยตัวละครเนี่ยเอตี
ตาชีทีเลวิตี้
เออป้าละตีเนี่ย
อืมป้าเมนตาวิมา
อืมวิแต่น่ะเป็นอะไร มีบ้านเต้นรูปยาเด็ก เออไอ้ไอ้ไม่รู้อเมริกามันเลยเหรอ
มามาแล้วกล้องนาแล้ว
ตรงหน้า
อย่า
เซตี้อ่ะเออ เซตี้เออ
เทปนี้แหละเทปนี้
เออเออปกติเราลอยปกติเราลอยเออปกติเราปกติเราหมอตอนนี้ไงเดี๋ยวก็ว่านี่ว่าปกติเราปกติเราเราหมอเราหมอ เออเดี๋ยวเราหมออีกว่า เซตี้ว่า มาจอมาจอชุนน้ำหมอเมียดอ ไม่ชั่วตัวเอง
เนี่ยเอาแต่ยังช่วยได้ แต่แรกก็ค่อยเอาว่าวะ
ว่าเอาเลย
คิดว่าจะมาหัวใจใหญ่
พูดแปลเนาะ
เออ
แกว่าหาไปแล้วแปล
โอเค โอเค
แก
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวชอลกรนะ
เตอร์เย่ไปเลยเด้อ
แก ตุ้มสามมือยา
เออตามมือไว้เนาะ
เออสามมือสามมือ Happy happy
โอ เค
and sing the sound.
เอาไป คลิปว่ากับประตูช่วยเราเนาะอาแบกกันเลยหรอมั้งอาแบที่เราเลยแต่แต่คลิปเราเนาะแต่ อี พี เนาะ
See you again
โอเคนะครับ โอเค
tomorrow.
เดี๋ยวก็เปิดโปรเลยนะว้าสิมาก็เปิดค่ะโอเคนะครับโอเคคราวนี้จะคุยโอลบาเดือปูมั้งโอเคนะครับโอเคเอาไปวิดีโออยู่เดือกระเตอเคเรามาเนาะโอเคเนาะอ่าโฟแบตได้กันแล้วเนาะโอเคมือถือแบตจะหมดแล้วนะครับคือขอลาไปก่อนนะครับโอเคนะครับกดไลค์กดแชร์ subscriber นะฮะโอเคบายบายเนาะก็ดีก็กันมูรก็เลยโอเค